ครับ อันนี้จะพามาทัวร์ ป่า ป่าไม้แข็งเนาะ นะครับ อยู่ทางซ้ายฟาร์มของเราเนาะ นี่นะครับ ความจริงถ้าเล่นใหม่ๆอ่ะตรงนี้มันจะปิดนะครับ ตรงนี้ มันต้องถวาย ถวายพานเนาะ ถวายพานตรงนี้นะครับ ในแมปเนาะ ตรงนี้นะครับ ถวายพานตรงนี้ให้ให้ได้หก หกพานนะครับ หกพานเนาะ ในเสาเนี่ยมันจะมี เสาละหก แต่การบริจาคเนี่ย การบูชาถวายพาน หก หกพานอันไหนก็ได้นะครับ ป่าตรงนี้จะเปิดเนาะ มีมันจะมีเป็นป่าเนื้อแข็งนะครับ ป่าไม้เนื้อแข็งเนาะ จะมี เนี่ยครับ อย่างตัวเนี้ย เราก็สับเลยเนาะ มีประมาณนี้นะครับ ตอนหกพานแรกเนาะ ก็จะมี สองสาม ท่อนนะครับ อย่างนี้ ทุกวันเนาะ แล้วก็ ตรงนี้ มันต้องถวายอีก สิบสี่ สิบสี่พานนะครับ มันถึงจะปลดล็อกให้เนาะ สิบสี่พาน ถ้ายังไม่ครบมันจะมีหินก้อนใหญ่นะครับ บังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีตรง ตรงลิงตรงนี้นะครับ บ้านไม้ลิงตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะปิดเนาะ ถ้าถวาย สิบสี่พานเมื่อไหร่มันจะเปิดนะครับ ข้างในก็จะมีไม้เนื้อแข็งเนาะ ให้สับ ก็มันจะขึ้นมาฝั่งนี้ได้เนาะ ในแมปมันจะทะลุมาฝั่งนี้นะครับ ตรงซ้ายของเหมืองเนาะ มันจะขึ้นมาตรงนี้เนาะ มันจะอยู่เวิร์กนี้ทั้งเต็มๆเลยนะครับ อ่ะ มันจะไปได้อีก เยอะ ตรงนี้จะมีลิงเนาะ คิดว่าน่าจะต้องรออัปเดตนะครับ บอกว่าไม่รู้ภาษา ที่พูดเนาะ ไม่รู้พูดอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะมี แมลงให้จับเนาะ ก็เดินอ้อมมาทั่วเลยนะครับ เดินอ้อมเนี่ย นี่มันจะเป็นต้นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นต้นไม้เนื้อแข็งแล้วนี่เราสามารถสับได้นะครับ แล้วมันจะมีเมล็ดให้ไปปลูกด้วยเนาะ อันนี้ผมปลูก ไว้ในฟาร์มนะครับ ก็ ไล่ถอนให้เหี้ยนเลยนะครับ นี่ครับ มันจะได้เมล็ดอันนี้มานะครับ สองอย่างเนาะ ต้นสนกับต้น ใหญ่ๆนะครับ ไปดูนะครับว่าผมจะได้ไม้เนื้อแข็งไปเท่าไหร่นะ จากป่านี้เนาะ ไล่ตัดไปเลยนะครับ เพราะว่า พอมันสิ้นฤดูเนาะ ขึ้นฤดูใหม่มันจะ เกิดขึ้นมาอีกให้ตัดได้อีกนะครับ แต่ถ้าเป็นขอนไม้มันจะสปอนทุกวันเนาะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้มันจะ หมดฤดูแล้วก็เริ่มฤดูใหม่นะครับ มันจะ โผล่ขึ้นมาให้เนาะ ป่านี้จะเปิดสิบ ถวายพานสิบสี่พานนะครับ ป่าสุสานนี้หกพานเนาะ ป่าลึกเข้ามาก็สิบสี่พานนะครับ อืม ติด อันนี้ด้วย ลัคกี้ อ่า จะหมดแล้ว อ่ะ ผลประกอบการนะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยกว่าท่อนเนาะ สบายๆเลยนะครับ ต้นนี้ก็เอาไปปลูกได้เหมือน เอ่อ ต้นไม้ที่เป็น เมล็ดในฟาร์มเลยนะครับ เอาไปปักลงดินเลยนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องสับก่อนนะครับ ไม่ต้องใช้ขวาน เอ่อ ไม่ต้องใช้จอบเนาะ ไม่ต้องใช้จอบ ขุดก่อนนะครับ สามารถปักลงพื้นไปได้เลยนะครับ เช่นนี้เนาะ อ่ะ ปลูกให้ดู นี่ครับ อ่ะ ปลูกไปเนี่ย มันจะเป็นต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนาะ อันนี้ยังโตไม่เต็มวัยนะครับ อี อ่ะแต่ถ้าเราสับมันเมื่อกี้นะครับ มันจะกลายเป็นต้น เมล็ดอีกอันหนึ่งเนาะ นี่ได้เมล็ดนี้มานะครับ สองอัน ต้น อ่า นี่ ต้นโตเต็มวัยนะครับ นี่คือต้นโตเต็มวัยเนาะ เนี่ย ส่วนนี้ก็คือต้นโซ ต้น ต้นสนนะครับ เมล็ดนี่เนาะ เมล็ดสีขาวเนาะ อ่ะ สับ ก็ปลูกลงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รอมันโตเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ